bútôi vương bútôi, vương vương, chị. à, chạy đi. ngồi xuống. ngồi xuống. ngồi เพื่อนพี่รองเหรอเนาะบ่ล็อกเกจล็อกเกจเดี <C <c oughs> <c oughs> ๋ยวเพื่นไปทางไหนเดี๋ยวเพื่อนเรื่อมวันนี้มีเจบ่หรือตู เาโทรหาก็ได้พ่อเปิใกุญแเรครับเดี๋ยวโทรหาองิเอันนี้่ะพ่อเปิเอากุญแอย่าเป็นมริยู ประตูฝนวินหัวนังถดามากไกลทีน้องเนาะอ่าทางปลดแบนทั่วหาก่อนเป็นปลอดูวะมาแล้วก็นเนาะบายเงีเป็นส ja. ักคนไป็นยงหรอกเนาะเป็นวินหัวแมนเป็นวินหัวแมน

Phải yeah. Nào phải thôi chứ đây là để cho nói cả mưa sông Mưa sông cháu Phải nằm bất mưa mà này. Phá Kinh gì đi phí đồng kìa nó Bố mau lốt nó phải xài gọn Bố ăn đi Nói tí nào phải nằm chứ có phải nằm Đến đây là Mười bò non bò Chẳng nói cái này mưa đâu พุทเสาไม่ไม่ไหวเหรอโอเคโอเคประตูดานหอแต่อุ้่มวเซนตงนองเพนเห็ดทันเลี้ยวเห็ดหัวไหวนะไอเบื้องไปเพื่นเห็ดหัวไว้ซื้อเ่ได้เอามาไว้นี่ซื้อ โอ้ปลูกได้เหรอเฮ้ยงนบ่ันได้ยังง่ายไหมง่ายไหมเนาะอันนี้คือเพิ่นฝังไว้ชื่อแล้วว่าเพราะว่ามันเห็ดคับใช่ปลูกเลยแล้วปลูกเลยปลูกเลยบันังในน้ำนองนม่นบูเลยบ่อเสียนเ่งพกตดถุงยางเลยยังลัยังอยู่นะว่าใช่ไหวอีซื้อบ่ต้องถุงยางออกนแต่าปลูกก็ต้องถุงยางออก มันขมืดแหลกพี่น้องเลยเนาะน้องคนเดียวน้องคนมาโทรหาน้องคนล้วเป็นตาพ่ทตู้พ่อใส่เพื่อน นาว่ะพ oh, ี่ตุ๊กย่าแก่เทวันอเป่นไงอันี้สมลีอันนี้อ๋อสีนี่าหย่ต น้ำสลมนี่เพิ่นเอามาให้แบบว่าตัวนี้เขาหลุดนะตัวนี้หลุดน้ำมาใส่น้ำสลมนี่เพิ่นเอาน้ำตัวนี้เช็ดแต่ไมมือเนาะไปยังล่ะเออไทยบ้าไทยบ้า เ <G ül> <c oughs> อาเครื่องเดียว่าเพิ่นอันนี้นะพ่นอานเดีย,ย,ยใช้ของยางไว้ก็ได้อ่ะอ่าเครื่องตัวนี้น่ะหย,ยอดคู่กันไปซี่พบ่พ่นบ่นบนตะ,ต,ะ,ต,ะ <c oughs> ตัวแดกเฮาแกะตัวแดกเฮาแกะเฮาก็เฮามัดไปเข้ากันตัวแรกแก่เนี่ยห,อหยอดอ่ายอดหยอด,ดยอดเศาษะไรงบ่รถหนึ่งรถหนึ่งรถตัวนี้เพิ่นเขียนนั่นบ่เขียนยังตัวนี้ Về ông Ờ, anh ấy vừa thu phép anh ấy nè Nghe Kiện nhanh kìa Cái Này bọn Cái gì vậy เอาบีขบขก้อนดีนวนกุญแจเขาบีบตัวอันตัวล็อกกัอนนะมีตัวพื้นะมีตัวพื้นนี่โอเคมุนมันหลายลูกจ้ะจอโอเคมันลายลูกลายลูกอ่า้องอ,อกตรงนเลยอ่าะต <c oughs> เห็นบ่เเอห็นบ่เออเออเเออหออออเอเอเดอเออเเอ up à, 500 anh đang chuẩn pha pha pha, 100, 100 hỏng Tại hộp đơn. 100 đơn, chỉ mới 100 đơn, chỉ để nâm đơn giá đấy nồng đơn. để nâm đơn giá nồng đơn, cầm ở này có thể mao các anh. ở chỗ này. cái gì, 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 cái แกเจอขนาดออกประตูเลยโดนประตูพรมอ่าโอ้คำว่าอะไรอย่างเงียบขัาเนอกน้ำน้ำเอาเอาประตูเด้อพ่อบุรุษกลัวนะเด้อประตูเด้อมีแต่ว่านอนพักพ่อนเด้ออ่าเรื่องยาเขากินไป่ได้กินอีกแอ่ายายากินไป่ได้เดี๋ยวล่องหายร่องชาะคนเพราะว่ามันว่าอยากรบกลัวประตูเป็นลายอยากให้เพป็นพักพ่อนนอนพักพ่อนแต่มืดเช้าลูกจิมาเยี่ยมไหมเด้อ อ่าเดี๋ยวน้องจะผลลงมาพี่เจ้าอ่ามาอยู่นี่ก็ได้เนาะอ่ามาเดี๋ยวมาเชิญทีนี้น้ำเนาะอ่ะทำเงินเฟ้อเงี้ยน้ำเรื่องยาซะก่อนเนาะเห้เลยเพื่อนอยู่ถ่ายก่อนนนี่ใบเพื่อนเกลียดอย่างกุ้นนี่รายการรายการ น,นี่ใบเมืม่อกลับหอดบ้านแล้วให้เอาผา่ผาผ่าปิดตาอ็อกมบอให้เอาปล่อยเอามีดหรือผ่าบอสะอาดเช็ดตาเด้วยกัดมอยเอาผ่าที่แบบว่ามันบรสะอาดเช็ดตาเด้วยกัดต่อสำลีเพิ่นนะ,ะใส่ยาตามและกินยาตามคำแนะนำของท่านหมอ ให้ถูกต้องามเวลาอย่างเดดขาดให้ถูกต้องตามเวลาอย่างเดดขาดกางมุงเพิ่นน่ะกางมุงอาเดี๋ยวสิอ่านฟังกันี่เดาดถ้ามีีตาให้เอาสำลีุน้ที่สะอาดดีอให้แห้ง แล้วเช็ดตาค่อยๆบอ,อบรบริเวณขอบตาเบื้องทั้งและเบื้องลุ่มระยะระยะหนึ่งเรือนทําอิดยาให้น้ำเข่าตาเด็ดขาดให้ใส่ผ่าสะอาดอาเช็ดน้ำ อาเซ็ตน uh, ้ uh, ําเซ็ตหน้าเนาะอ่าเซ็ตหน้าการสระผมต้องให้คนอื่นสระให้บ่ให้เก่าแห้งการทูแขวต้องทูค่อยๆอทูแขวต้องูแขวต้องทูค่อยๆอ่าอืมาว อ,อย่าควรกินอาหารอ่อนๆห้ามกินกองแข็งเยอะเอาเหนียวนะเนาะเหนียวเหนียวบองเหนียวทั้งกินพักให้กินพัก,ให,ก,พกให้เป็นประจำเพื่อบ่ให้ลำทายออกยากนะคือแบบว่าระยะที่ห้าตอนนี้ต้องควบคุมแบบบวมให้มีการเบ่ง เบิ่งแบบว่ากําลังจังซี่นะก็ใช้สายตากันเด้อเนาะพี่น้องเอาระยะ2เดือนทําอิดอ่าห้ามแบกของนักหรอควรอ่าเก่าอย่งก็ก้มลงบ่ควรก้มลงอ่าลงเกือบเก็บเครื่องที่ตกเอ่อเงลงพื้น ร่วงลงพื้นโอ้ยเนาะ <c oughs> คนลาวก็อา,าวาุธชาวลาวพวกก้มขมขมอะไรก้มลงแห้งนะประตูพอไดย้ยิน,น,นอะไรภาษาไทยนาะนี่เนาะหยก้มลงเออขมลมงแหง้งห <c oughs> ัวมันคึงเลยขม,มหัวลงโดนๆดนเพราะย่านอ่าอ้ไม้ไม้ทิพคาดและเฮ็ดให้ บาดแผลแยกออกบอ่อควรใส่สายตาเช่นการเบิงโทรศัพท์หรืออ่านหนังสือโดนๆดนบต้องบอ่อต้องล้างมือให้ยอต้องล้างมือต้องล่างมือให้ให้สะอาดทุกครั้งก่อนจะหยดยาหรือจะเช็ดตาถ้ามีการ ปวดตาให้กินยาแก้ปวดถ้าหากบอดีขึ้นให้พี่เผาพี่เผากลับมาคืนอยู่ห้องหมอดดวนต้องมาปรวดคืนตามตามวันเวลาที่ทานหมอนัดทุกครั้ง อ่าไม่มีจะไปเนี่คือเอามาทำเอาได้ต้องได้อนี่กาเดียะสิในน้ำอีกอืมเบื่อเนาะเบื่อหนีไม่ได้กรณีคือว่าเขาปวดเขามาหอยหรือเราชานแล้วเขายังปวดตาหรือว่ามีอาการแบบยังบอดีเช้าสุดบอดีขึ้นแหละคนไห้เขาไปปวดขึ้นเดี๋ยวนายนี่ขึ้นคำแนะน้ำมงคลนายเขาดีแล้วก็แล้วไปอ่ะนา้คือว่าเอาตาเรื่องมาชาน่ะมันบอดีกว่าเช้าแหละเขาไปหาเพื่อนคือเกาเวอ่าอันนี้แต่วันนี้ สำลีตัวนี้นะไหวเอาชุบใช่น้ำเด้ไหยอันนี้น้ำโซลี่เพิ่นเพิ่นนามาให้โดยเฉพาะไม่ล้างไว้ไว้อันชุบน้ำจอกไม้เจ้ามี่ว่าจอกไม้อะมี่มีจอกไม้จอกไม้ไหมนะล่างให้สะอาดมาสะอาดเส้นในสะอาดเลยอาสำลีนี่นี่ในมันมันจะมีตัวดูดจำดีนี่นี่มันเป็นแสดงยนเนี่ยดูดยานี่ยไว้ดูดยาคือเขาเสียบใช่ไหมเขาปล่อยเอาก็ได้ปล่อยเอาน่ะเสียบปึ๊กเข้าไปแล้วปล่อยเอาอะไร เขาจะเอาหน่ออะไรในการเขาเขาปิ้งอะไรอย่างนี้มาจะเจาะฮะเดี๋ยวจีมีวิธีแนะน้ำอยู่ถ้ามือเศ้าต้องเจ้าเช็ดตาให้คุณดูนะพอตอนเศ้าทุกข้างทุกมือต้องใช้ต้องใช้ล้างแล้นลองด้วยลองเอานี่น้ำตัวนี้ล้างเนาะแม่ล้างนี่คือบวิธีล้างแบบช่วยบวิธีจุ่มไปซัมรีจุ่มใส่ซัมรี่เสร็จม่จุ่มซัมรีพอเสร็จแต่ขอบตานี้เดี๋ยวพังผมจะบอกก่อนจุ่มซัมรีพอมันอากะรก็มันเปียนแล้วก็บีบออก เบี่ยมันบางๆกอผู้ดีสำลีซุ่มนะเอากระมาเซตตามขอบตานี่เซตดเซตเช็ตามขอบตาโม่หายนั่มไหล่โมหายน้่มตัวนี้ไหลเข่าตาดทค่ะเดแล้วน้องเด้ออกาวาสำลีมันบางฮะเบี่ยมมันบางนะว่าเซตตามขอบตามีกี่ตาข้าก็เซตออกคอยเซตออกเด้วน้องเด้อโม่หายนันมีขาดอยู่ในตาเอ้า คือตอนเศร้าเด้อนี่ขั้นตอนล่างขั้นตอนขั้นตอนล่างลางเสล่นกับว่านี้ยอดซัมลี่ตัวนี้กรับเป็นซัมลี่ที่ว่าเสร็จึ้นกันอ่าเสร็จในอันมองใดมันเป็นกีตาร์อย่างเขาอยู่ในทิมมันนั่นนะตอนเศร้าเมื่อเศร้าอะมันจะมีกีตาร์ใน่เรื่องกันหรอกมีครับยาตัวนี้่ะตัวเพิ่นแกะเนี่ยใช่ไม่ใมีตัวเพิ่นแกะหรอกมันใส่คู่ครับตัวนี้เแกะได้อ่ะเด็ใส่ปั

ตีตาลุมตีตาลุมเวลาให้ตัวมันมืดตายขึ้น so ก so like ันได้ต so ีต so ัวพร้อมขึ so ้นอ so so ันนี้เราต้องทำความสะอาดก่อนหยอดเด้อเช็ดตาหมอนมันมีละอองเอย่ังนั้นแน่อก็จังหยอดลงนี่หยอดคู่กันยางอันตัวนี้หยดหนึ่งอ่าตัวนี้กระเบ้องหยดหนึ่งต่อเบื้องต่อเบื้องเด้ออ่ามันจะมีสองแบบสองซีอันนี้หยดหนึ่งแล้วกันยกลงแล้วก็นเปนแล้วแล้วก็มาขังนี่หยดหนึ่งแล้วก็นหยดหนึ่งแล้วก็แล้วนะ้นปรยุทเนาะ ให้ยาดิยานี่กินด้อยู่รถอยู่รถบออยู่วงได้งมีตนาเลยนี่เดน้องวเมาเอายามาในน้ำนอนคนตอนแป๊บนึงดเนี่เห็นได้่าตัมันมียาแค่ปวดอยู่แม้นก็คิดว่ามันโบโลงกักินรงอีกมีนึงก็ได้ก่อนนอนเนอะพอหนสองกินกินยายาละเม็ดนะตัวนี้อ่ะสองเสองอย เชาแรงบอกว่เชาแรงชงเม็ดพูได้ชงเม็ดพูนะสองเม็ดได้ป่ะเออเจ้าเจ้าเอาลงให้กินกินได้กินยางละเม็ดได้คอณให้กินโอ้ให้เดี๋ยวพนให้กินยางสองเม็ดเลยอ่ากินอี่มือกินอี่มือเศร้ากับบดเล่นนี่แมนบอกกันคือว่าในก่อนนี้เขาปวดหัวครับปวดหัวเ่็นยังไงไม่พนอาจจะไม่ได้ให้กินโดนได้เนาะแต่มีห่ดแหละแมนบางทีมันมันอาจจะเจ็บปวดหัวอยู่ในระยะเวลาที่เฮา อในตอนนี้ในคณะตอนนี้นะแต่ว่ามืออื่นวายซื้อมาให้มันเป็นยาพาราก็มันเุายาแก้มเสตแกมเสตอ่าจะนัืนแหละไรเป็นอะไรก็ซื้อมาให้เพิ่มอีกมือเศร้าหรือตอนนี้ก็ให้กระตุ้วไกินอีกมิ้นทึ่งเกก็ได้นี่อย่างละมิ้นคอยกินนะกินทอดเหรอพอเนี่ยกินบุกคบในไอ้ฟรีได้ไว้กินมือเศร้าไว้กินมือเศร้าเลย อประตูมันปนวดหัวีเราเเนาะตอนนั้นไปกินเมื่อนเศร้าเล้องด้อเอเดอเด้อเด้อเมือเอเม้่เด้อเด้อเด้าเมมาด้อเด้อัง้อเด้าเอเจ้อเด้อเด้อเดาอเบ้อเด้อเด้อ้อ้ออเด้่้อเด้้อเออเอเด้เออเออเด้เเดอ่ด้เงอเดเ้เอ้ออ้เเอเอ้ ผมเมาเหนเนาะูหน่อยเนี่เก่งอ่ีเน่ยอยางนีเขนเออยอ้ีมาเชนพวกนี่ยีมาเชนีมาเชนครั้งแรกได้เอื่อยเนาะครั้งแรก็ได้ิิกัเชนอ๋อน้องเอาไว้กินได้เอาไม่ได้ทำนั่นได้ปะประตูเอ้ปับเริอปดุตูดูสีไปพักพอก่อนเรเดสู่แล้วประตูเด้อมือดูสีขาวมาเยไม่เด้อ เชเช่าไอ้ไว้เด้อประตูเด้อเพราะว่าประตูเพิ่นใหญ่เพิ่นนอนพักผ่อนอ่ะนะเพิ่นวิ่งหัวมีอย่างก็โท่บอกแล้วน้องเด้อการบุกคืนเรื่องคืนยังไงกต่ถ้าไว้ที่ไหนแต่เท่บอกเบาเด้อว่าว่าก็พักอยู่แถใกล้เนี่ยเนาะแล้ประตูเด้อโดูอยาเอาเาไปไว้เด้อเดี๋ยวน้องเดี๋ยวดูไปส่งเันเอื้อเป็นก่อนอ่าเอาเด้อน้องเด้ออะไรกับเบอร์แงงพอแล้วเด้อด้วยพี่น้องเอ๋เโอเคปอะตูพักผ่อนกับพี่น้องเอ้ยไป แล้วทางพอประตูแล <m ics> <m ics> ้วเหากะฮอดมิเตอร์เบาสิไปพักพอนก้อนมาเนี่ยมือมือเศร้าสิเขามาแต่เศร้ามาอัปเดตเบิรงอาการของประตูเพิ่นและมีอย่างกระท o หาเบาเด้อเป็น้องเด้อเอาอ่าไปเอ้าอ่าเดิน้องเด้อโดยโดยว่าไปแล้วดีใจนะประตูมาฮอดพหันานและยังปลอดภัยเป็น้องเอ้ยเปิดมาอส่งเลยเพิ่นก่อนโอเคอาไปเป็น้องเอ้ยเรามันคำเลย บอกประตูเพิ่นเครื <If S 2> <su> ่องกับบุรีมิยังเลยเนาะเฮาบุญเหลือเครื่องยังไปเนาะเอ้ยเนาะดูดูดูไปพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่พุธีไปส่งทั้งเอ้ยเพิ่นก่อนบ่ในีทางงลานของประตูโจยแหละพี่น้องเอ้ยพอมากกับพอดีฮอดกับบุญเลิกเลยเนาะกับแปดโมงเนาะแปดโมงเจ็ดนาทีทุ่มหนึ่งสองทุ่มสองทุ่มแต่ว่าเฮา เป็นห่วงประตูเพิ่นเวลามันแบบว่ารถเฮาขี่รถมันก็คือขี่โอนซานี่เนาะแต่คนธรรมดาก็ยังเมาเหม่นบ่ล่ะคนธรรมดาคนธรรมดาแบบว่าคือเฮาเจ้าข่อยบางคนก็ยังแบบวินหัววินหางเนาะบางคนนั่นน่ะอันนี้แบบเฮาแบบบวกกับอ่าใส่ขึ้นใส่ยาแน่ว่าอ่ามันจะวิ่นหัวแบบนี้ประตูเพลินนะก็เลยว่าอ้าวพาให้เพิ่นพักพ่อเนาะก็บ่อยากว่าไปถามเพิ่นลายมีแต่ว่าแนะนําเด้้้อองยาามืเชก็สิซื้อยาเก็บปวดพเิ่ อ่าเพิ่นเพิ่นเพื่อนอาจจะคิดว่าแบบอ่ามันอาจจะปวดหัวในในช่วงตอนนี้เนาะแล้วก็เพราะว่าเพิ่นเพื่อให้ยยาลายเด้วยเพิ่นคันขึ้นในกอดนนี้เฮาเมื่อเฮาอย่างเพิ่นก็แนะนําอยู่เพื่นกับในนําบอกอยู่อะไรอย่างเก็คือว่ามันบ่นั่นกัมาหาทางกาหมอกอีกนึงอันนะครับเพิ่นก็สิมีในไปหาเพิ่นอีกเพื่อนจะมีใบแจ้งใบเขียนแนะนําอยู่เอามีแต่ว่าให้ทางบุตู้เพิ่นมื่อนเมินแหะเพิ่นเจ้า บินชาวเวียนเนาะชาวบุตรหัวประทางเป็นทางไอ้ทางประตูเป็นปากพนแล้ววันนี้เนาะแล้วนอนอยู่ตรงนี้มันก็อาจจะใช้แน่อยู่หรอกเนาะอาจจะโบซ้ำขี่รถเป็นวันละโบซ้ำเล่นในรถเลยรถแล่นวันที่ให้งันแห้งูยืนอยู่วันนี้เฮาเฮาบุเห็นได้แหนให้เป็นวินน่ะเพราะว่าเฮาเฮาลับตาไปมันเลยหนุนพุ่นหนุนพี่ติงพุ่นติงพี่อยู่บันนี้นะเพราะว่าตอนเฮายังไม่ได้ขึ้นรถนะแล้วไม่ได้เป็นแต่ ขึ้นรถปุ๊บรถเรารถวิ่นหัวว่ะน,นี่ดูไกลทางเมือ่อยเืินนะนิดนึงเนาอโอ้ทางน้องหลาเป็นกะเก่งเนาะเก่งอีลีนี่อ่าเก่งเก่งแล้วมาอ่าไหนบนรถจักนี่บ่โอ้โนี่บ่ โดยโดยโดยใช้ก็เรนื่อยนะทางไรถไพ่เพิ่งไพ่บ่เนี่ยไพ่อไน่ะเขาเดยพิงไพเขาลินเุากระชาบนิหน่อยนังเลยอดนี้บ่โดยเยาอเลยก่อนก็ได้ผมมีอย่างนี้วาเนาะเถอะมันเปลี่ยนอยู่เนาะเย้าหเอาเลยก่อนเถอะชุดมีต่อเลยะ Bà ta lời thắp ngon thai phở lại phản ứng lại không mày sẽ thai niệm bóng lên bóng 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 พอไปรุ่นเนาะมาไปรุ <im im ่นเนาะไปรุ่นนิดหน่อยไปรุ่นเพื่อทรัพย์เอาเด้อเด้อมี่เต๋อมาเสีนทันชงด้ยขอบใจทั้งเอ้ยหลายๆเด้อที่ว่าไปเบิ่งไปแง่งกันเวทเมือมื้อนี้เด้อโด้วยอ้ยขอบใจหลายเด้อมาไล่ไม่ยังกันไปรินน้ำประตูบนน้ำเด้อขอบใจเอ้ยขอบใจเอ้ยโอเค ปิดใหม่เอ้ยป right. mm ิดใหม่โอเคใจเด้ออะไรเนาะนลังเมื่อไหร่เออไปใส่ปีน้องไอ้เนาะมีแต่ว่าเขากิดสิได้พวกเพื่อนมาช่วยลุ่มพุ่นเนาะอาจจะหลังนั่นบ่เอออยู่ในเลยโอไปใส่พี่น้องไอ้เนาะเดินทางไปบ้านพักเขาวันนี้ สำห <ım. S 2> ังก <schwier form. S 2> mm ิมมี่กะสิได้ขอตัวไว้สานี้ก่อนจะไปน้อเด้อเนาะแต่กะยังมีเรื่องเล่าอีกหลายอย่างในแนวอยอาจารยนสีมาบอกมาว่าไเจ๊งมือซีเห็นะเพราะว่าเป็นยังแบบคือปุ๊บปั๊บกระทันหันเลยใช่เห็นะโดยที่แบบไม่ได้แจ้งไม่กล่าว่าคือเขาจะมิตรเขาว่าเขาสิไปปวดเพุงก้อนเนาะแหลบปุ๊บปั๊บแบบพาราต้อนทีเห็นะไปเดี๋ยว รุน่นพวนทุกกานเราไม่นั่งนอตเด็ดเพื่อเฉยๆที่ขเขาบอกว่าอีกทางหากนอตนต่ละนอตคิดต่อไปเนาะที่นี่กับตัวใบสมนี้ก่อนเพราะว่าเขาห้อดมาส่งประตูมันหาหอดเรื่องรสชาตอย่างปลอดภัยเลยนะมืิอเช้าอย่างว่ากันไหมพี่น้องเอ๋ยเนาะเนาะมาตัวล่ำลาไปก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ